สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับช่อง Extreme Money นะครับ ช่องที่จะมารีวิววิธีการหาเงินแบบง่ายๆ แต่สามารถสร้างรายได้ให้คุณโดยไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ และในวันนี้นะครับ สิ่งที่เราจะมาแนะนำกันเนี่ย ก็คือการหางานผ่านตลาดงานออนไลน์นั่นเองนะครับ หลายคนอาจสงสัยว่าเอ๊ะตลาดงานออนไลน์เนี่ยมันคืออะไรนะครับ ตลาดงานออนไลน์เนี่ยก็คือ เอ่อเว็บไซต์นะครับที่จะให้เรานะครับสามารถสร้างงานอะไรก็ได้นะครับที่เราถนัดที่เราสนใจนะครับ สร้างงานมันออกมานะครับผ่านผ่านเว็บของมันนะครับ แล้วก็โดยมีข้อแม้ว่างานที่เราสร้างเนี่ยเราจะต้องทำได้จริงนะครับ และหลังจากนั้นนะครับก็จะมีผู้ซื้อหรือผู้ที่ผ่านเข้ามาแวะเวียนผ่านเข้ามาในเว็บไซต์เนี่ย มาติดต่อเรานะครับ เอ่อพอเขาติดต่อเราเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำงานให้กับเขานะครับ พอทำงานให้กับเขาเสร็จเนี่ยเราก็จะได้ผลตอบแทนนะครับ เอ่อเว็บไซต์ที่ผมมาแนะนำกันวันนี้นะครับ ก็คือเว็บไซต์ที่ชื่อว่า หนึ่งร้อย order dot com นะครับ เอ่อที่ชื่อ หนึ่งร้อย order dot com เนี่ยเพราะว่างานแต่ละชิ้นเนี่ย เขากำหนดให้ว่า ให้เราสร้างงานนะครับที่มี ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ตัวอย่างของงานนะครับในเว็บเว็บนี้เนี่ย ก็จะมีอยู่ข้างใต้นะครับ นะครับ เช่นเพิ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไลค์คนไทยแท้จริง มีเครือข่ายสังคมจริง แค่ หนึ่งร้อย บาท ออกแบบโลโก้ดูดีมีคุณภาพแค่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ เอ่อพอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยหลายคนอาจจะ หลายคนอาจจะถามว่าเอ๊ะมันมันจะต้องเป็นงานที่เหมือนกับใช้ฝีมือหรือเปล่านะครับ ก็ไม่จำเป็นนะครับ อย่างอย่างที่ผมเห็นมานะครับในในเว็บไซต์เว็บนี้เนี่ย มีงานประเภทที่ว่าเอ่อ เช่นนะครับ งานบอกรัก บอกความรู้สึกให้กับคนที่คุณไม่กล้าบอกนะครับ ในราคา หนึ่งร้อย บาทก็มีนะครับ แล้วก็มีมีผู้ที่สนใจซื้อติดต่อจริงนะครับ หรือจะเป็นงานเอ่อ คือเราสามารถสร้างสร้างผลงานสร้างสรรค์ผลงานของเราได้อย่างเต็มที่นะครับ เป็นเป็นงานอะไรก็ได้นะครับที่เราทำได้จริงนะครับ แต่เพียงแต่ว่าเอ่อมันจะโดนใจผู้ที่เข้ามาซื้อหรือเปล่านะครับ เอ่อฟังอย่างนี้แล้วบางคนอาจจะ ยังยังไม่ค่อยเก็ตนะครับ เรามาดู mind mapping แล้วกันนะครับ เพื่อความเข้าใจอย่างชัดเจนนะครับ นะครับ วิธีการขายและวิธีการสร้างงานเนี่ยนะครับ อย่างแรกเนี่ยเราต้องลงชื่อเข้าใช้หรือสมัครสมาชิกเสร็จก่อนนะครับ หลังจากสมัครสมาชิกเสร็จเนี่ยเราก็กดปุ่มสร้างงานนะครับ หลังจากสร้างงานเสร็จปุ๊บ เราต้องกรอกรายละเอียดให้ครบทุกช่อง แล้วก็สี่นะครับ ก็รอนะครับ รอคนติดต่อนะครับห้านะครับ เมื่อมีคนติดต่อเรามาแล้วเนี่ยเราก็ทำงานหก นะครับทำงานเสร็จเราก็ส่งงานเจ็ดนะครับ รอการยืนยันงานจากคนซื้อแปดรับเงินนะครับนะครับ เพียงแปดขั้นตอนง่ายๆเนี่ยเราก็จะสามารถหาเงินเข้ากระเป๋าได้อย่างไม่ยากเย็นแล้วนะครับ เอ่อจุดต่อไปนะครับที่ผมอยากจะให้ดูเนี่ยก็คือเนี่ยครับคำถามที่พบบ่อยครับ ซึ่งเป็นจุดที่สำคัญเช่นกันครับ นะครับตัวอย่างงานนะครับอย่างผมบอกนะครับอย่างที่ผมบอกเมื่อตอนขั้นต้นเนี่ยฉันจะโทรไปบอกคนรักที่คุณต้องการในราคาหนึ่งร้อยนะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ นะครับ แล้วก็ นะครับไอ้ตรงนี้ที่ผมอยากให้ดูอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเมื่อขายสินค้าและบริการได้หนึ่งร้อยบาทเนี่ยคนขายจะได้รับหนึ่งร้อยบาทเต็มจำนวนใช่หรือไม่คำตอบคือไม่ใช่นะครับ เราจะได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือแปดสิบบาทนะครับจากการขายนะครับ ที่เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นค่าธรรมเนียมให้แก่เว็บไซต์เว็บนี้นะครับที่เรามาใช้บริการนะครับ แล้วก็ช่องทางนะครับในการในการขายเนี่ยเราสามารถรับเงิน ผ่านทาง PayPal นะครับหรือผ่านทางธนาคารนะครับก็ได้นะครับ โดยเนี่ยครับไปกรอกรายละเอียด คนขายสามารถกรอกรายละเอียดได้ที่นี่ครับเมนูโปรไฟล์ตั้งค่านะครับ เอ่อตรงจุดต่อไปนะครับที่ผมอยากจะให้มาดูเช่นกันนะครับก็คือตรงนี้ครับ เนี่ยครับ คือข้อตกลงการใช้งานหนึ่งร้อยออเดอร์นะครับกดคลิกเข้าไปเนี่ยครับ นะครับ เอ่อสำหรับคนที่สนใจจะซื้อเนี่ยก็ต้องมาอ่านตรงจุดที่การสั่งซื้องานสำหรับคนที่สนใจจะสร้างงานและขายเนี่ยก็ควรนะครับควรเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมาอ่านก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงครับเพื่อที่จะไม่ละเมิดกฎนะครับมาอ่านก่อนนะครับตรงนี้นะครับ พออ่านเสร็จแล้วเนี่ยก็สมัครสมาชิกไปนะครับแล้วก็สามารถสร้างงานได้อย่างเต็มที่นะครับส่วนวิธีการสร้างสร้างงานเนี่ยนะครับผมจะมาสาธิตให้ดูสั้นๆนะครับ นะครับผมสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับการสร้างงานก็นะครับไปที่การขายแล้วกดสร้างงานใหม่นะครับ เนี่ยครับเราก็กรอกไปว่าฉันจะทำอะไรนะครับแล้วก็เขียนกรอกให้ครบทุกช่องนะครับแล้วก็เนี่ยครับเรามี option เสริมครับไม่ใช่แค่ว่างานงานหนึ่งแล้วเนี่ยเราเราจะได้เพียงแค่หนึ่งร้อยบาทนะครับเราสามารถได้มากกว่านั้นครับอยู่ที่ อยู่ที่ว่าไอเดียของเราว่าจะเป็นยังไงนะครับเช่นว่าเอ่อ หนึ่ง เช่นว่าบางคนอาจจะบอกว่าบางคนอาจจะ เพิ่มไลค์นะครับทำงานเพิ่มไลค์นะครับแล้วก็บอกว่า เออฉันจะเพิ่มไลค์สองร้อยไลค์ให้คุณในราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็มี option เสริมว่าฉันจะเพิ่ม ไลค์ให้คุณเอ่อสองร้อยไลค์ต่อไปเนี่ย เพิ่มแค่ห้าสิบบาทอะไรแบบนี้ครับเราสามารถ เอ่อเพิ่ม option เสริมเข้าไปนะครับเพื่อเพื่อที่จะได้สร้างรายได้ให้กับเรานะครับหลายคนนะครับพอมาถึงตรงจุดนี้ถามว่าเอ๊ะแล้ววันหนึ่งเนี่ยมันจะได้แบบ จะได้เงินมากเท่าไหร่ครับอันนี้ผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันครับมันขึ้นอยู่กับว่างานที่เราสร้างเนี่ยมันมันจะไปโดนใจ ผู้ซื้อมากน้อยเพียงไหนเท่าไหร่ครับ ครับมันมันมันก็อยู่ มันมันก็สำคัญอยู่อยู่ที่ตรงจุดนั้นนะครับ ก็ทั้งหมดนี้ครับก็คือ วิธีการใช้งานนะครับพื้นฐานสำหรับหนึ่งร้อยออเดอร์นะครับคอมนะครับที่จะมาแนะนำกันในวันนี้นะครับ โดยผมก็ขอฝากนะครับ ฝากกดติดตามช่อง Extreme Money กันด้วยนะครับแล้วก็มี วิธีติดตามผ่านทาง Facebook นะครับ อยู่อยู่ใต้คลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับ แล้วก็ คลิปหน้าเนี่ยผมจะมา พูดถึงวิธีการหาเงินผ่านทางเกมออน Line นะครับ ซึ่งวิดีโอแล้ววิดีโอที่แล้วนะผม บอกว่าจะมา เอ่อจะมารีวิวนะครับ ก็ขอผัดไป วิดีโอหน้าแล้วกันครับ ก็วันนี้ก็ลากันไปก่อนครับพบกันใหม่วิดีโอหน้าครับผมครับ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยชั้นนี้นะครับ ชั้นที่ชั้นต่อไปเนี่ย ชั้นที่แปดเนี่ยหนึ่งดอลลาร์แล้วก็จะได้เนี่ยครับสามแสนเก้าหมื่นหกร้อยยี่สิบห้าเมื่อรวมกับของเก่าที่บวกกันทบทบต่อมาเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสี่แสน